ก็สวัสดีนะครับผมก็รอ2025 MGM SS8 นะครับผมตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับกับ map Anime Hunter EP ไม่ใช่ครับ เป็นคลิปอัปเดต mini update นะครับ 4.5 นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้มีอัปเดตอะไรไปบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูใน อันนี้เลยนะครับผม นี่นะครับแปลมาแล้วนะครับผมนี่ อัปเดตเล็กๆนะครับคุณสมบัติ Battlepass ลบอันเก่าออกเพิ่มอันใหม่ เพิ่มดาบใหม่1อัน Excalibur เพิ่มเครื่องประดับศีรษะใหม่1อัน Black Tiara เพิ่มเครื่องประดับหลังใหม่1อัน Black Cap เพิ่มสัตว์เลี้ยงใหม่1ตัวเพิ่มอวตารใหม่1ตัว เขตปีศาจเพิ่มโหมดเกมใหม่ Infinite Castle เพิ่มดาบใหม่1อัน โคโคชิโบะซอสโอ้ดาบของโคโคชิโบะมาแล้วเพิ่มเครื่องประดับร่างกายใหม่1อันปลัดสเต็ง นี่ก็คือเป็นของ ดาบพิฆาตอสูรนะครับผม เพิ่มเลสเจมแมชเชียน เพิ่มตัวเลือกอัปเกรดขีดจำกัดการเลือกเปลี่ยน เพิ่มยา EXP ระดับกลางคืออะไรอ่ะ จำกัดแลกเปลี่ยน EXP ระดับกลางอ๋อเพิ่มการแปลงร่างอวตาร โคโคชิโบะเพิ่มการแปลงร่าง เราก็ยังไม่เคยเห็นว่าโคโคชิโบะมันแปลงร่างไง เงาเพิ่มตัวเลือก ฟัวเพื่อเพิ่มระดับเงา อ๋อ ป้องกันเพิ่มเวฟสูงสุดเป็น100เพิ่มความสำเร็จใหม่10อย่าง100เลยเหรอ เดี๋ยวนะป้องกันอ๋อตอนนี้แค่50ใช่ไหมตอนนี้ก็จะเป็น100แล้วแค่50กูยังไม่ผ่านเลย relic เพิ่มความหายากของ scrap ไอ้ secret สำหรับ relic ทั้งหมด ฮะ relic ทั้งหมดมี secret ด้วยเหรอ ทั้งหมดเลยนะ โอ้โหกี่ชิ้นวะน่ะQOL item ตอนนี้ item มีกลม ของ F2P ผลิตภัณฑ์พัฒนาเช่น Battlepass ไอเทมกาชาจะ ไม่ลบ F2P อีกต่อไป แก้ไขอวตารแก้ไขควันไม่จำกัดเพื่อ ช่องเก็บของของ Shadow แก้ไขไอคอนเงาเดิมเป็นไอคอนดาบ Battlepass แก้ไขการแจ้งเตือนฤดูกาลที่ไม่ต้องงองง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 งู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 ช่างมันเถอะ <laughs> ป่ะแล้วเราก็เข้าเกมเลยทุกคน แล้วเราเข้าเกมมาแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้มีอะไรมาบ้างนะครับผม เดี๋ยว ไปดูกัน เขาบอกว่า อัปเดตเล็กน้อย Battlepass ลบอันเก่าออกเพิ่มอันใหม่ เดี๋ยวเรามาดู Battlepass นะครับBattlepass ไหนดูกันว่า Battlepass มีอะไรบ้าง นี่คือ Battlepass อันใหม่นะครับผมเซเบอร์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ 3,495 นะครับผมก็ โอ้นี่มันของเงาหมดเลยนี่นี่มันของมดหมดเลยนี่เนี่ยอยู่ในมดหมดเลย โอ้น้ำยาแล้วก็กระป๋องสี โอ้ก็เยอะอยู่เนี่ย นี่ไงนี่อะไรอ่ะแบ็คเทียร่าอ๋อนี่ไงแล้วก็ แฟตลิลิกโอ้เฟสลิลิกสวยสวยสวยชอบชอบ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นหนึ่งตัวเอ้ยเดี๋ยวก่อนหน้านี้มีไหมหรือว่า25เลย25มีหนึ่งตัวนะครับ25หนึ่งตัว เอาเป็น เซเบอร์นะครับผม เจนนี่ดีเอ็ก แล้วก็อันนี้ก็จะได้อีกอันหนึ่งอัน แล้วก็เป็นดาบ Excalibur นะครับผมนี่ไงดาบใหม่ว้าวมาแล้ว Excalibur ไป30นะครับผมแล้วก็ อันนี้จะเป็นชุดแต่งตัวหรือเปล่าไอ้ skin ของมันอ่ะ อันนี้ก็จะได้อีก2ตัวก็คือตัวธรรมดากับตัว ไอ้นี่นะครับแล้วก็กระป๋อง แล้วก็ น่าจะเป็น ผ้าคลุมหลัง อันนี้น่าจะเป็นผ้าคลุมหลัง มันคือไม่ได้ใช้นะพวกเนี้ยมันจะเป็น ที่มันอยู่ในไอเนี้ย เนี่ยมันอยู่ในเนี้ย เนี่ยพวกเนี้ย เนี่ย อันเนี้ยอ้าวมันยังไม่เปลี่ยนเหรอต้องทำก่อนใช่ไหมไม่ถึงจะเปลี่ยน เฮ้ยเดี๋ยว นี่ไงมาแล้ว ที่เราจะต้องทำ โอ้ใช้เยอะเหมือนนะเนี่ย อะไรเนี่ยหาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ Infinite Castle Infinite Castle Infinite Infinite ทั้งนั้นเลยลงที่ Infinite ทุกคน ป่ะงั้นเดี๋ยวเราจะลงที่ Infinite กัน น้องๆจะแบกนะน้องๆเขาจะแปลก นั่นไงคุณนึกแล้วเหมือนไอ้แบบนั้นเลย <laughs> อ่ะแล้วก็ แต่มีอะไรอีกครับผมแล้วก็ ที่เห็นอยู่ในนี้แล้วก็เขตปีศาจเพิ่มโหมดเกมใหม่ Infinite Castle เพิ่มดาบใหม่1อันโคโคชิโบซอส อ่ะอันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้วแล้วก็เพิ่ม rate gem แมชเชียน อัปเกรดขีดจำกัดการแลกเปลี่ยน คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันคืออะไร rate gem ใช่ไหม เดี๋ยวนะไอ้ตัวนั้นมายัง เลยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวผมเปิดเสียงยังอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดเสียง <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ ลืมเปิดเสียงไอ้นี่อีกแงง ตกเลยนะเอ้ยเดี๋ยวแล้วสีแดงของด่านไอ้นั่นล่ะ อ้าวเฮ้ยสีแดงของด่านนี้ยังไม่มาหรอ ไอ้ด่านดาบพิฆาตอสูรนะทำไมไม่เข้านี่อ่ะนี่ไอ้สีแดงตัวเนี้ย เอ้า เวรแล้วกู ต้องมานั่งหาอีกแล้ว อ่ะไม่มีอะไร แล้วก็ อันต่อไป อัปเกรดขีดจำกัดการแลกเปลี่ยนเพิ่มยาระดับกลาง อัปเกรดขีดจำกัดเหรอ จาก 500,000 ขึ้นไป1 ล้านเหรอ เพิ่มยา EXP ระดับกลางมาอีกแล้วเพิ่มยาอีกแล้ว เพิ่มการแปลงร่างอวตารของโคโคชิโบะเมื่อกี้เราเห็นแล้ว เงาเพิ่มตัวเลือกฟัวเพื่อเพิ่มระดับเงาคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะเงาเงาใช่ไหม เดี๋ยวนะเงาเหรอ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะมันเพิ่มอะไร เดี๋ยวเพิ่มเงาเงาที่ไหนอ่ะ มันเพิ่มอะไรทุกคนเงา เพิ่มเงาเพิ่มอ๋อเพิ่มลำดับเงาไอ้ที่เราเห็นนั่นหรอ มันก็ต้องมีตู้เดี๋ยวไอ้ตู้สีส้มนั่นหรอ ใช่ไหม น่าจะเป็นตู้สีส้มที่ทำถึง A ถึง R ถึง S อ่ะใช่ไหม ป้องกันเวฟสูงสุดเป็น100เพิ่มความสำเร็จใหม่10อย่าง ความสำเร็จใหม่10อย่างโอ้ relic เพิ่มความหายากของ secret และ relic ทั้งหมด อ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วอวตารแก้ไขควันไม่จำกัด สำหรับคนที่แม่งเล่นควันนี่ก็คือมันเอาออกไปแล้วแก้ไขไปแล้ว แก้ไขไอคอนเงาเดิมเป็นไอคอนดาบ แล้วก็ Battle แก้ไขการแจ้งเตือนอ๋อ กดเงา คืออะไรอ่ะ อ๋อเนี่ยเหรอที่ใช้ผสม คืออะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ใช้6ตัวเลยเหรอ500อันเฉยกูไม่ได้เก็บไว้เลย พี่ลบทิ้งไว้เลยไง47ตัวพี่ไม่คิดว่ามันจะไอ้นี่โอ้โหได้มา2อันแล้วว่ะ เกาะใหม่คูณ damage 20อ่ะเราตอนนี้เราก็ stream ไปด้วยนะครับแล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะครับผมไม่รู้ว่ามีใครชอบป่ะนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปของผมนะครับก็ไม่ ของผมก็ทำแบบ real ๆนะครับผมทำเสร็จลงเลยนะครับเราจะไม่ตัดไม่ต่อไม่แก้ไขเพื่ออะไรเพิ่มนะครับผม ทำเสร็จก็ลงไปเลยแก้ไขแล้วเดี๋ยวมันเยอะครับไม่ชอบครับ แล้วก็ร้านค้ามีอะไรใหม่ไหมร้านค้าไม่มีอะไรใหม่ทุกคน ร้านค้าเหมือนเดิมอันนี้ก็ยังแพงเหมือนเดิมนะครับก็ไม่มีอะไร แล้วก็ teleport มีอะไรมาเพิ่มไหม อ่ะนี่ไงตู้ใหม่ teleport ตู้ใหม่มาเพิ่ม อ๋ออันนี้คือ castle ใช่ไหม อันนี้คืออะไร โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โหใจเล็ดเตรียมซื้อเดี๋ยว มันคุ้มเปล่าวะ อันนี้กะไอ้ใช้เพชรซื้ออ่ะ เดี๋ยวนะเพชรเราใช้เท่าไหร่ เพชรเราใช้แค่ 1,250 ใช่ไหม ถ้าเพชรฟ้าเราใช้ 1,250 ถูกป่ะ แต่ถ้า เรามาอันนี้ โอ้ยแม่งแพงชิบหาย 1,500 เอ้ย 15,000 แล้วก็พวกนี้ซื้อได้หมดเลยนี่หว่าเนี่ยซื้อได้หมดเลย มี 9,500 เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน อันนี้คืออะไรอ่ะ Exchange Limited คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ แล้วนี่คืออะไร โบวี่ ไม่รู้มันคืออะไรเก็บ ซื้อไปก่อน เดี๋ยวน้องๆเขาเก็บอะไร Battlepass 100 พาร์ทพี่มี50นะ เดี๋ยวนะ100หรอใช่หรอ เดี๋ยวนะพาร์ทพี่ก็แค่50เอง ไหนอะ อ๋อเองพูดถึง2อันนี้ใช่ไหมบวกกันเป็น100ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ฮะ กูตกใจเลย เพื่ออะไรวะข้างบน โคตรเยอะ โอ้ เดี๋ยวเกิดโอ้โหแล้วดูดาบแป้งนี่กูจะซื้อโอ้โห นี่มึงกะว่าจะให้พวกกูแบบ เอามาแบบได้มาคือ ผสมได้เลยคืออะไรคืออะไรก่อน โอ้โหแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมี gem ด้วยว่ะ gem ฟรี100อัน โอ้ แล้วดูดาบแม่งเยอะชิบหายนี่เอามาผสมได้2อันเลยเนี่ยดาบอ่ะ โอ้ย โอ้โห เฮ้ยทุกคน รีคลังให้หมด ทุกคนรีคลังให้หมด หรือไม่ก็แอดมินมึงต้องเพิ่มแล้วล่ะคลังอ่ะ ไอ้เชี่ยอย่างนี้แม่งเกิน50แน่นอน โอ้โห อย่างนี้ต้องรีคลังทุกคน เพราะคลังที่เรามีอยู่มันไม่พอ มีแค่50เอง เราต้องรีทั้งหมด โอ้โห เกินไปปุ๊บ โอ้โห กูจะบ้า กูจะบ้า กูจะบ้ากับเกม เกมนี้มึงก็แบบโอ้โหไม่ต้องทำอะไรกันแล้ววันนี้ แล้วก็Battlepass ไอ ดัน raid ก็ไปได้ทั้งหมด100 raid นะครับผม ใครจะไปก็ไป แต่สำหรับพี่ ไปครับ มีอะไรเพิ่มไหม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่ม ไม่มีอะไร อันนี้ก็เหมือนเดิม อันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่ม อันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มทุกคน สรุปแล้วไม่มีอะไรเพิ่มครับ ไม่มีอะไรเพิ่ม อันนี้ผมก็เหลืออีก อ่ะ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็มี อันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือInfinite Town อันนี้มานะครับผมก็ ต่อไปนี้เราก็มีอะไรเล่นกันแล้วนะทุกคน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เอาไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ ในไลฟ์นะครับผมไปตอนนี้ผมก็ยังไลฟ์อยู่แหละ ไปคลิปนี้สวัสดีครับ